ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ขอเชิญทุกท่านพบกับ โครงงานเรื่องท่อสูบน้ำประหยัดพลังงาน
ท่อต่อลงแปลงเกษตรนะครับ
จากนักศึกษากศน.
ก็สมมุติว่า
อำเภอหนองกี่
น้ำในกระมังนี้เป็นบ่อน้ำความสูงความต่ำของท่อต่อแล้ว
ภายใต้การบริหารงานโดย นายนิติเทพชูอิจจีน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองกี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ คุณครูวัชรีพรเกลียวทองนะคะ เป็นครูที่ปรึกษา การทำโครงงานของนักศึกษากศนตำบลโคกสว่างในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมครูชูชาติอังกุดครูผู้สอนคนพิการเป็นที่ปรึกษาโครงงานในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายโสภีธนประโสนะครับ นักศึกษาระดับม.ปลายจากกศน.อำเภอหนองกี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายไพโรจน์พิมพ์ไทยสงฆ์ นักศึกษาชั้นม.ต้นจากกศน.อำเภอหนองกี่ครับสำหรับที่มาของโครงงานนะครับ จากที่ ไปพบเห็นเกษตรกรหลายๆท่านหลายๆแปลง ที่มีพื้นที่เกษตรต่ำกว่าระดับน้ำในคลองหรือว่าในบ่อก็ดีนะครับ เห็นเกษตรกร ใช้ปั๊มน้ำหรือว่าเครื่องสูบน้ำ บางคนก็บอกสิ้นเปลืองพลังงานมากกว่าจะเสร็จแต่ละครั้ง จึงได้ คิดว่าทำยังไงเราจึงจะ เคลื่อนย้ายน้ำลงสู่พื้นที่เกษตรของเกษตรกรได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมหรือว่าพลังงานไฟฟ้าก็ดีนะครับ
ครับสำหรับ วัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับไปหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับ ในการใช้จ่ายครับก็ไม่มี ค่าใช้จ่ายเยอะที่สองก็คือการประหยัดพลังงานประหยัดพลังงานก็ เราไม่ได้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เราไม่ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับประหยัดการใช้งานใช้งานง่าย สะดวกต่อการใช้งาน ข้อที่สาม สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย จะเคลื่อนย้ายไปคนเดียวก็ไปได้นะครับ อยู่คนเดียวก็เคลื่อนย้ายได้ ไป มันย้ายง่ายสะดวก แต่ย้ายไปที่บ่ออื่นก็มันก็สะดวกในการเคลื่อนย้ายในการความสะดวกของเราประหยัดทั้งคนประหยัดพลังงาน ครับทุกอย่าง
ครับสำหรับขั้นตอนการทำนะครับ สมมุติว่านี่เป็น คูสระแปลงเกษตร คูสระที่อยู่ในแปลงเกษตรของเกษตรกร สมมุติว่าตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ เราก็ต้องวัดขนาดความสูง จาก ก้นบ่อจนมาถึง หลังขอบสระ เพื่อทำการ ตัดท่อ พี วี ซี สำหรับ ส่งลงไปดึงน้ำขึ้นมาจาก ในบ่อเพื่อจะผ่าน คูสระหรือว่าคูคลองเข้าสู่แปลงเกษตรของเกษตรกรเองนะครับ สมมติว่าคูคลองอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตร ครับ เราก็ตัดเลยครับ ขนาด ขนาดของท่อ พี วี ซี ที่จะทำการ ลงไปดึงน้ำจาก ในบ่อหรือว่าในสระ เราก็ต้อง อันดับแรกครับ ครับวาล์วโดยที่เราจะไม่ใช้หัวกะโหลกครับเราจะใช้วาล์วเพื่อทำการปิดเปิดน้ำ เพื่อความสะดวกในการใช้ สาเหตุที่เลือกวาล์วในการประกอบครั้งนี้ เพื่อป้องกัน การดูดน้ำเพื่อเพิ่มแรงดันของน้ำเนื่องจาก หัวกะโหลกแบบ พี วี ซี จะมี สปริงบางที อาจจะมีเศษหญ้า เศษขยะเข้าไปอุดตัน ก็ สามารถทำให้หัวกะโหลกของเราไม่สามารถทำงานได้เช่นกันครับ เราก็ประกอบเข้าไปเลยครับวาล์ว ครับสมมุติว่า น้ำในกระมังนี้เป็นบ่อน้ำหรือว่าสระน้ำในแปลงเกษตรนะครับ เราก็ทำการ ต่อท่อ ต่อท่อลงไปในบ่อน้ำหรือว่าสระน้ำเพื่อเราจะเพื่อเราต้องการจะดึงน้ำขึ้นมา ใช้ในแปลงเกษตรของเรา ขั้นตอนต่อไปครับ เพื่อป้องกัน เวลาเรากรอกน้ำป้องกันการเกิดอากาศ ภายในท่อน้ำน้ำจะไม่เต็มท่อนะครับถ้าเราไม่ทำตัวเขาเรียกว่าตัวแอร์แวร์นะครับใช้เพื่อเวลากรอกน้ำ อากาศที่อยู่ในท่อก็จะวิ่งขึ้น ท่อแอร์แวร์ตรงนี้เพื่อนำอากาศภายในท่อออกไปสู่ด้านนอกครับ เราก็ทำการตัดเลยครับตัด เสร็จได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับก็ตามไปด้วยสามทาง สามทางนี้ใช้ ใช้สำหรับแยก แยกท่อ ที่เราจะทำการดูดน้ำออกให้เป็น เพื่อที่เราจะทำท่อแอร์แวร์ขึ้นสู่อากาศ หกหุ่นนะครับ เราก็ทำการต่อเลยครับ ความสูงความต่ำของท่อต่อแล้วแต่จะ ความสะดวกของเราครับก็ตัดเข้าไปเลยครับ เราได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วเราก็ทำการต่อลงกับสายเมนครับ ต่อไปครับท่อที่เราต้องการจะทำแอร์แวร์ เราก็เลือกท่อขนาดหนึ่งนิ้วและก็ทำการตัดไปเลยครับ นะครับ เพื่อเวลาเวลาเรากรอกน้ำอากาศจะได้ไม่ขังไม่ขังอยู่ในท่อ ก็จะวิ่ง ส่วนตรงนี้แล้วแต่ความต้องการของเราที่จะ ต้องการท่อขนาดไหน แต่ในการทดลองครั้งนี้ขออนุญาตใช้ท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะก่อนที่เราจะทำการกรอกน้ำ ในลำดับต่อไปที่สำหรับ ระบายอากาศทางขาออกครับ ตัดเลยครับแปลงเกษตรนะครับเราก็ทำการตัดครับ เมื่อตัดเสร็จ เราก็จะใช้ข้องอหรือข้อ สี่สิบห้า องศาเพื่อนำลง ไปสู่แปลงเกษตรสำหรับปลายท่อครับ ถ้าหากในพื้นที่จริงหรือพื้นที่เกษตรจะเป็น ขอบสระหรือคูสระ เราก็สามารถใช้ สี่สิบห้า องศาเพื่อความลาดเอียงลงไปตามสภาพพื้นที่ได้นะครับ ครับต่อไปครับ ท่อที่ใช้สำหรับเป็นทางออก ของน้ำ สำหรับในพื้นที่เกษตร ตามพื้นที่จริงก็อาจจะเป็น สี่สิบห้า องศาวิ่งลงไปตาม คันคูของบ่อได้เลยนะครับ สมมติว่าลงจากคันนานะครับลงจากคูสระ ต่อไปจะเป็น ท่อต่อลงแปลงเกษตร เราปล่อยท่อลงมาจนถึงแปลงเกษตรเราก็ทำแอร์แวร์อีก ตัวหนึ่งชุดหนึ่ง พอดีเลย ตรงนี้จะเป็นแอร์แวร์อีกตัวหนึ่งครับ จะอยู่ที่ แต่สำหรับแอร์แวร์ตัวนี้จะอยู่ที่แปลงเกษตร ซึ่งลงจากขอบสระขอบบ่อ ตัดท่อ ใช้ขนาดหนึ่งนิ้วอ๋อ ปิดเกาะ วาล์วปิดเปิดครับ ปลายท่อ ทางน้ำออกหรือว่าทางน้ำไหลนะครับ หากทำการประกอบเสร็จ นี่สมมติว่าเป็น บ่อเกษตรนะครับ เรา เราต่อไปเราจะทำการกรอกน้ำนะครับ สำหรับที่แปลงเกษตรก็อาจจะเป็นใช้ถังใช้อะไรกรอกนะแต่สำหรับการทดลองของเราก็คงจะใช้น้ำประปากรอกเพื่อทำการทดลองนะครับ เพื่อไล่อากาศออกจากท่อครับ เราก็เปิดใช้งานได้เลยครับ
ยกยกไป ประโยชน์ที่จะใช้จะได้รับนะครับใช้งานใช้งานได้จริงนะครับน้ำไหลจริง ประหยัด ค่าใช้จ่ายในการทำ ใช้งานนะครับ ประหยัด มีความแข็งแรงของเราของเรานี่แข็งแรงใช้นานใช้ทนใช้นานครับเคลื่อนย้ายสะดวกไปง่าย คนเดียวก็ทำได้ นะครับ
ครับสำหรับ งบประมาณในการ ทดลองก็ใช้งบประมาณอยู่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท สำหรับ การจะนำไปใช้ในแปลงเกษตรก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของท่อและขนาดความยาวของท่อที่เราจะใช้ ใน
ของพื้นที่
ใช่ครับ
แล้วแต่ละพื้นที่
ครับ
ครับ
ครับ ครับสำหรับกศน.อำเภอหนองกี่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ